เนียนมากๆพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้ยทีมงานหนุ่มกทมโอ้เอา ห่วย โอ้ยทายผิดทายผิดพี่น้องทายผิดโอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นนะครับ โอ้ยกราบสวัสดีมิตรรักแฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวาน วันนี้จะพาพี่น้องมาดูทีมงานหนุ่มกทม หรือว่าอาวเถียนเป็นบั้งไฟที่มาจากรัศดาเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มหานครอมรรัตนโกสินทร์ บั้งไฟดาวรุ่งแห่งปี นี่คือแซมอึ่งไข่ประจำวัน มอบเป็นทีเด็ดให้กับพี่กับน้อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนได้ดูบั้งไฟบั้งนี่รับรองว่า ชื่นอกชื่นใจแน่นอนนี่คือดาวรุ่งแห่งปี นางต้อยืนอยู่หน้าฮ้านพี่น้องก็เดินมาถ่ายรูปอย่างสุภาพเรียบร้อย นางต้อหันซ้ายนางต้อหันขวา บั้งไฟไม่ลำแต่นางต้อเป็นหมอลำพี่น้องอยากจ้างงานติดต่อได้ นี่คือน้องข้าวฟ่าง นะฮะ อ่ะ อาจารย์สร้างบั้งไฟ ซอยกันมัดซอยกันแยง เล็งซอยกัน เล็งซอยกัน หลายผู้หลายคนฟ้าวเฮ็ดโอ้ยไอเหน่งก็จะแม่นทายคัก ย่างอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่ อาจารย์สร้างบั้งไฟแยงทางซ้ายแยงทางขวาคนอยู่เทิงฮ้านและคนอยู่ข้างล่าง ซอยกันเบิ่งซอยกันแยงเอาก็จะแม่นข่อยกะทายดูคือกันน้องนงอะ ล็อกหางใส่กับฐานล็อกไม่ต้อใส่ไม่หางพี่เลี้ยงถอยหลังลง เชิญชมตามอัธยาศัย
โคตรหมาน
ขึ้นดีปานจูดใส่ห่วง นี่คือทีมงานหนุ่มกทม หรือว่าอาวเถียน บรรยายไปบรรยายมาก็เริ่มจะเจ็บกกลิ้น จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนิดๆให้เสียนยังได้รุ่นบ้างแต่ว่าท้ายสุดสุดท้าย คอก็โจ้และสู้คือเก่า นี่คือสุดยอดบั้งไฟดาวรุ่ง แห่งปีนี้ ฟอร์มถือว่าคงเส้นคงวา คอโจ้คอสู้ลากโยกติดในตำแหน่งที่สูง เกิบคู่ละสามร้อยห้าสิบหมวกใบละสี่ร้อยเพียงเพียง รูปลักษณ์แบบนี้พ่อแดฟันธงกลางอากาศ อาญะเต็มมืออาญะ อาญะเต็มมืออาญะย้อนว่าข่อยติดหนี้เขาหลายกะเลยบายเต็มมืออาญะ เอามายังไง อ๋อ ในขณะที่บั้งไฟลอยอยู่บนฟ้า นางต้อของทีมงานพญายอก็เดินเข้ามาที่หน้าฐาน พี่น้องหลายผู้หลายคน ก็ใจจดใจต่อและขอถ่ายรูป นี่คือนางต้อของทีมงานพญายอ เอฟ ซี หุ้มและตุ้มอย่างมากมายเลยทีเดียว โอ้ นะฮะ ในระหว่างที่รอบั้งไฟลอยอยู่บนอากาศ เพราะว่าบั้งไฟของทีมงานอาวเถียรนั้นทำเวลาอยู่นานมาก บรรยากาศในการเชียร์บั้งไฟ เออ สร้างบั้งไฟก็ตบมือแป๊ะๆ เพราะว่าพ่อเดียฟันธงแล้วว่าบั้งไฟบั้งนี่สีลอยบายมาก นี่คืออาวต้า วันนี้ขอใส่ชื่อว่าอาวต้า อย่างตบมือแป๊ะๆ สูมือขึ้นเหนือหัว นี่ บั้งไฟข่อยเอาเข่า บั้งไฟข่อยเอาเข่า หันมาที่หลังฐาน หมูหันสุกละเด้อ หมูหันสุกละเด้อ มา โอ้ บั้งไฟลอยนานมากนะฮะ ทำอะไรหลายๆอย่างเลย หมูหันก็สุกแล้ว เชิญพี่เชิญน้องมาอุดหนุนหมูหันได้นะครับ หนังกรอบ หนังกรอบตัวที่ยี่สิบ ซี่อยู่ในตำแหน่งที่สูงสำหรับบั้งไฟของทีมงานอาวเถียน แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว มาอย่างนี่ เรดาร์เต็ม โอ้ เรดาร์เต็ม สุดยอดของน้ำหนักหาง นี่ พี่น้องจะได้เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ค่อยโยกค่อยหมุนลงมาตรงเมฆสีขาว หลุดลงมาที่ฝ้าผืนเดียว เออ ข้างเมฆปุยปุยทางด้านซ้ายมันจะเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เลื่อมภาพภาพเบาๆ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีมงานของหนุ่มกทมได้ดูด้วยกันอย่างชื่นอกชื่นใจ บั้งไฟลอยอยู่กลางอากาศนานมาก ทางทีมงานเรดาร์ตุ๊ตุ๊ไม่ได้ประกาศหาเกิบ นอนหลับ โอ้ย กว่าบั้งไฟจะลงหลับนานเลย สุดยอดของน้ำหนักหางเลื่อมภาพภาพลงมาที่เมฆก้อนขาว สว่างสว่าง ก่อนที่จะหลุดลอดมาที่ช่องสีน้ำเงิน ก่อนจะตกใส่เมฆก้อนใหญ่หนารองรับ ตกลงเมฆสีดำ ค่อยๆโยกค่อยๆเคลื่อน ในขณะที่บั้งไฟลอยอยู่บนฟ้า อ้ายโดมออนซอนดาก โอ้ ออนซอนเด ก็มาถ่ายมือต้ออย่างขมักเขม้น และแล้วบั้งไฟของทีมงานหนุ่มกทมแช่มอึ่งไข่วันนี้ก็ทำเวลาไปได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ชื่นใจ